การแก้ไขตัวอักษรผ่านเครื่องมือต่างๆในตัวโปรแกรม Creator นะคะ การแก้ไขเนี่ยเราก็จะมีการแก้ไขปรับความสูง ปรับความกว้าง และก็ปรับระยะช่องไฟของตัวอักษรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปรับนะคะ ตั้งค่าต่างๆในตัวโปรแกรม Creator กันค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นชนจะขอลบบางส่วนของหน้าจอออกก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราดับเบิลคลิกตรงชื่อหรือข้อความที่เราต้องการแก้ไขค่ะ เมื่อดับเบิลคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะคะ ขึ้นมาตรงบริเวณหน้าจอของตัวโปรแกรมเราค่ะ ถ้าเราต้องการปรับค่าความสูงให้เราเลื่อนเมาส์ลงมาตรงบริเวณตรงนี้นะคะ เราจะเห็นตัวเลขให้เราใส่ตัวเลขค่ะ เป็นค่าความสูงของตัวอักษรที่เราต้องการได้เลย ตัวเลขนะคะจะเป็นค่าของมิลลิเมตร ตัวนี้ค่ะ ถ้าชนใส่เข้าไปเป็น 20 ถ้าตีเป็นเซนนะคะ ก็จะอยู่ที่ 2 เซนค่ะ เราสามารถที่จะกด Apply นะคะ ดูความสูงก่อนว่าเราอะค่ะชอบความสูงที่ระดับนี้หรือเปล่า เราสามารถที่จะปรับความสูงตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการปรับความสูงของตัวอักษรในตัวโปรแกรมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าเราจะปรับความกว้างนะคะ เราสามารถที่จะเลื่อนเมาส์ลงมานะคะ ตรงช่องบริเวณนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กด Apply ดูนะคะ อันนี้จะเป็นในการปรับระยะความกว้างของตัวอักษร นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการปรับความกว้าง เดี๋ยวเราจะมาดูการปรับนะคะ เป็นตัวเอียง ตัวเอียงอะค่ะ ก็คือให้เราเลื่อนเมาส์ลงมาบริเวณนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเอียง เดี๋ยวจนกลับไปตั้งค่าให้เป็น0เหมือนเดิมก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูระยะของช่องไฟกันค่ะ ระยะของช่องไฟนะคะ เราสามารถที่จะใส่ได้ตามความต้องการของเราได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระยะของช่องไฟค่ะ ก็คือระยะระหว่างตัว B นะคะ กับตัว E ตรงบริเวณตรงนี้ค่ะ เราเรียกว่าช่องไฟนะคะ ถ้าเป็นการปรับความสูง ความสูงก็คือเราจะวัดจากริมด้านบนสุดนะคะ ลงมานะคะ ริมด้านล่างสุด อันนี้เราจะเป็นการปรับความสูง ส่วนถ้าเป็นการปรับความกว้างนะคะ การปรับความกว้างก็คือเราจะปรับอะค่ะจากริมด้านซ้ายนะคะ ตรงบริเวณนี้มาถึงริมด้านนะคะ ด้านขวาของตัวอักษร ตัวนี้จะเป็นการปรับความกว้างของตัวอักษรวิธีการปรับนะคะ ความสูง ความกว้าง และก็ระยะช่องไฟของตัวอักษรก็สามารถปรับนะคะ ได้โดยวิธีนี้ได้เลยค่ะ